พูดถึงเรื่องของน้ำไม่เต็มแก้วแล้ว อีกคนนึงก็น้ำไม่เต็มแก้วเหมือนกันแต่ความสามารถเนี่ยเราบอกเลยว่าทะลุเพดานมากเวอร์ต่อ
ครับ โอ้
ธนภพนะคะ คนนี้ก็อยู่ในวงการมานานเหมือนกันคุณผู้ชมแฟนคลับเพียบเลย แต่ว่าเป็นเพราะว่าความสามารถของเจ้าตัวด้วยนะคะทำให้งานรุ่มตลอดไม่ขาดสายฝีมือก็การันตีด้วยรางวัลจากหลายเวทีเลย
ใช่ครับแล้วน้องต่อเนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ตัวเองเนี่ยงานเยอะมากแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเพราะฉะนั้นเวลาให้กับครอบครัวเนี่ยก็ไม่มีเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้เขามีการปรับเปลี่ยนตารางงานในการใช้ชีวิตใหม่เพราะว่าเขาเริ่มให้เวลากับครอบครัวแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าผมจัด priority แล้วกันคือสมมุติว่างานมันจำเป็นอะส่วนใหญ่ผมมักจะ ค่อนข้างเทให้งานไปก่อน
วันนี้ก็คือแบ่งเวลาได้ลงล็อกมีเวลาให้คุณแม่แล้ว
มีทุกวันนี้มีอุ้ยเดี๋ยวนี้ผมกลับบ้านกินข้าวเยอะขึ้น เยอะขึ้นมาก แต่ก็ไม่ได้ทุกวันทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตได้ happy ขึ้นแหละเพราะว่าเราแบบ manage เวลาตัวเองได้ยังไม่ดีหรอกแต่มันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากครับ
แสดงว่าเราก็เลือกงานมากกว่าเวลาส่วนตัว
อ๋อก็จริงเป็นคนอย่างนั้นแต่ในงานที่เราเลือกมากกว่า เราเลือกยิ่งกว่าอีก <laughs> กว่าเราจะเลือกที่จะทำตอนนี้ก็ปิดกล้องไปแล้วก็มีเวลามากขึ้นแล้วก็มา ทำอะไรที่หลากหลายขึ้นนี่ไงปิดกล้องแล้วได้เจอกันบ่อยไงได้เจอกันบ่อยขึ้น
ที่บอกว่าปิดกล้องแล้วนี่คือปิดกล้องซีรีส์นะฮะ Midnight Museum พิพิธภัณฑ์รัตติกาลนะครับแต่ว่าคุณยังสามารถชมได้โดยเฉพาะคืนนี้ด้วยก็ติดตามด้วยแล้วกันนะผลงานของน้องต่อนะครับคืนนี้
ค่ะ
20:00 นทาง GMM 25 นะครับ
ใช่แล้วหนุ่มเต๋าเขาแอบกระซิบมาเลยนะว่าที่ชาวเน็ตเขาเดาๆกันเนี่ยผิดนะจ๊ะ
ผิดหมดเลยนะ
เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ